สวัสดีครับ พบกับรายการพระเครื่องเรื่องเล่า ทางช่องโคตรเซียนยิก Channel กับผมโคตรเซียนยิก ใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เราจะมาปักหลักกันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ใน อี พี นี้ เราจะพาท่านมาชมเหรียญที่ระลึกสร้างกุฏิหลวงพ่อแก้ววัดชิโนรส กรุงเทพมหานคร เชิญท่านชมได้เลยมาดูเหรียญกันเลยเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ รูปทรงก็จะเป็นแบบเสมาคล้ายๆของวัดหนัง ศิลปะก็จะเป็นแบบพุทธซ้อน ก็คือซ้อนกันสอง สององค์ ศิลปะแบบพุทธซ้อนหรือบางคนจะเรียกว่าเหรียญขี่คอ ขี่คอก็ได้สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ออกโดยวัดชิโนรส กทม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างกุฏิหลวงพ่อแก้ว วัดชิโนรส รูปทรงสวยงาม ด้านบนนี้ก็จะมีเม็ดไข่ปลานี่ก็ สิบสองเม็ด อาจจะเป็นเหมือนกับว่าแทนพศที่สร้าง เพราะว่าเหรียญนี้เป็นสร้างในพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ส่วนด้านข้างนี้ก็จะมีต่ำลงมาก็จะมีข้างละสี่เม็ด ด้านหน้านี้จะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดชิโนรส หลวงพ่อแก้ววัดชิโนรสก็จะเก่งด้านจักษุทิพย์ ก็คือท่านเหมือนกับสามารถคาดการณ์ข้างหน้าทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูปหลวงปู่ทวด ดูด้านข้าง ด้านข้างประมาณนี้ เหรียญนี้เป็นแบบเหรียญแบบ หูในตัว ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเม็ดไข่ปลานี่ก็สิบสองเม็ด ส่วนยันนี้จะเป็นยัน มงกุฎพระพุทธเจ้า มงกุฎพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นยันที่แบบ เรียกว่าพุทธคุณ ครอบจักรวาล ป้องกันภัย หรือสัพพะ อันตรายต่างๆได้ร้อยแปดพันเก้า แล้วก็ยัง มีโชคลาภด้วย เหรียญนี้เป็นความหมายดี เป็นเหรียญเจริญลาภยิ่งยศ มากสุขรวยทวี ส่วนด้านหลังเม็ดไข่ปลานี่ก็จะข้างละเก้าเม็ด สองข้าง เหรียญนี้ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย อักขระยันยันนี้สวยงาม ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ส่วนค่านิยมก็ ยังถือว่ายังไม่แพงยังอยู่ที่หลักร้อยไปปลาย หรือไม่ก็อาจจะพันนิดๆแล้วแต่ การจะตกลง กันระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่า เดี๋ยวนี้สร้างไม่ได้เยอะมากสร้างอยู่ สักราวๆน่าจะ สามพัน กว่าเหรียญได้ ขนาดเหรียญก็ใหญ่กว่า เทียบกับเหรียญบาทก็ใหญ่กว่าเหรียญบาท นิดนึงเทียบ สำหรับท่านใดที่ ถูกใจ หรือชอบรายการของ เราก็ ท่านสามารถกดชม อี พี อื่นหรือคลิปอื่นๆที่เราจะขึ้นข้าง ซ้ายขวาให้ท่านได้ชม ท่านก็เข้าไปแตะชมได้เลย ถ้าท่านอยากเป็นกำลังใจก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามถ้าท่านสนใจ เหรียญที่ออกในรายการของทางรายการเรา ท่านก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่เราจะขึ้นให้ท่าน เป็นเหรียญที่ออกจากรายการนี้เลย สอบถามรายละเอียด ถ้าท่านสนใจจะเช่าหา ก็ติดต่อเรามาได้ พูดคุยกันได้ สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ก็ต้องขอบคุณ ท่านที่ให้การ ติดตามรับชมรายการเรา ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณครับ